ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับ ท่านณัฐพงศ์ศิริชนะนะครับ ท่าน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสนะครับ ท่านนายแพทย์สาธารณ
ได้นะครับเรื่องด้านการสังคมลูกตาขาวของเพื่อส่งต่อเข้ารับการรักษาและแก้ไขความ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็เป็นการบริจาคที่ยิ่งกว่าการให้ทานอื่นไปนะครับก็ต้องฝากฝากพวกเราด้วยก็อยากจะเชิญชวนเรื่องของการบริจาคอวัยวะนะครับเพราะว่าถ้าเราตายไปเฉยๆเนี่ยเราก็หาเงินได้นะครับแต่ถ้าเราบริจาค
ครั้งที่หนึ่งแล้ว ต้องทำโปรโมชั่น ผ่าครั้งที่สองให้นะครับเพราะมีเสียงเรียกร้องในการขอให้มีโครงการมาผ่าตัดเพิ่มเติมที่ที่ที่มอนั้น คนไข้บางคนผ่าตาขวาไปแล้ว ขอกลับมาผ่าตาซ้ายอีกทีนะครับนี่ถ้ามีตาที่สามน่าจะผ่าอีกตาหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็คือว่า
อ่าครับครับ นี่เอาที่กองใส่แว่นนะกองทำด้วยผ้าอ่าบาติกอ่าใส่แว่นไว้
ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดตาต้อกระจกนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราก็จะเชิญทางท่านประธานนะครับขึ้นทางบนเวทีแล้วก็ จะพูดถึงเกี่ยวกับผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับในส่วนของการ
ดีใจไหมเมาะ
Mujur dah ya tanya. Mujur lah mak. Tak ada royak besar di mak gitu. Mujur.
ครับระหว่างนี้นะครับทางท่านประธานนะครับท่านณัฐพงศ์ศิริชนะนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสครับห่วงใยนะครับสำหรับ ผู้ป่วยนะครับที่รับการคัดกรองตาต้อกระจกนะครับจากโรงพยาบาลระแงะนะครับวันนี้ท่านมอบแว่นนะครับกันแดดนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอานิ้ว ยกเลยยกเลย
เลขห้าไม่ถูกนะครับคุณป้าครับ
เลขเก้าค่ะ
ไม่ถูกนะครับ
คนไข้คนไข้คนไข้
คนไข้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  ขอเป็นคนไข้ก่อนนะครับ เลขแปดนะครับยังไม่ถูกนะครับ
ศูนย์ ไม่ถูก
เดี๋ยวขอทางนี้บ้างนะครับ
หก
เลขศูนย์ครับยังไม่ถูกครับ
หกหกหก เลขหก เลขหก
ลองมองว่าบอก กอซองซาปามีแล วิ่งทายลองมาบอก
หก
ผมผมให้แกทายตัวเลขท่านผู้ว่าครับแกบอกว่าหกสิบสองครับ แกบอกอายุแกครับ
หกหก
ยังไม่ถูกนะครับ
หก ไม่บอก หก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 
เลขสี่ยังไม่ถูกครับ
หกหกหก หกหก
ไม่ถูก
หกหกนะหกบอกใครก็ได้หกหก หก ถูก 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 ถูก
รับมอบนะครับ
เดี๋ยวข้างหลังจะไม่เห็นนะคะว่าท่านผู้ว่ามอบแบงค์อะไรไปนะคะแบงค์สีเทาค่ะ
เป็นเงินมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับ